มาอีกแล้วครับผมเป็น EVEREST Titanium นะครับผมราคา1.7 ล้านนะฮะตัวนี้นะครับ เดิมเนี่ยเป็นสีขาวนะครับผม สีขาวเพิ่ม12,000นะแต่ว่าคันนี้กลับสีเป็นสีเทานะฮะ นี่ฮะวันนี้มาถ่ายแนว POV นะฮะ ไม่มีอะไรครับเพื่อนกลับบ้านกันหมดแล้วนะเดี๋ยวผมพาชมเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะของ ท่านผู้ชมนะฮะนี่ ตัวชุดแต่งด้านหน้าเนี่ยเรียกว่าชุด Victor นะครับผมนี่นะฮะก็ ทำสีเดียวกับตัวรถนะตัวนี้เป็นการทำสีนะลูกค้าเลือกได้ว่าจะทำสีหรือว่า wrap นะ ส่วนมาก กระแสตอนนี้ก็คือทำสีนะ กับสีเลยนะฮะนี่เดี๋ยวพาชมทีละจุดนะครับผม ล้อเนี่ยเป็นใส่ล้อเป็นล้อ20นะตัวนี้เป็นล้อ Wake Wheel นะครับตัวนี้ผลิตด้วยกรรมวิธี performing นะ performing ก็ คือล้อจะมีอยู่ประมาณ3ประเภท โดยปกติทั่วไปจะเป็นล้อ casting นะครับผมล้อ casting ก็คือเป็นล้อที่หล่อ นะครับมีโมนแล้วก็หล่อขึ้นมานะครับผม ส่วนล้อ performing เนี่ยก็จะหล่อเฉพาะด้านนอกนะ ก้านด้านนอกเนี่ยจะเป็นแบบผลิตแบบ casting นะครับส่วน ตัวท้องล้อด้านในเนี่ยจะใช้วิธีการ performing ก็คือ ใช้ความร้อนนะครับเป่านะครับแล้วก็ยืด ล้อแม็กเนี่ยให้มัน ยืดออกไปนะครับตามสเปคนะครับอย่างเช่นล้อนี้ก็จะเป็นสเปค9 นิ้วนะครับผมก็ ใช้วิธีการรีดล้อเนี่ยให้ได้สเปค9นิ้วนะครับผม offset ตัวนี้อยู่ที่ บวก15นะครับผมนี่แล้วก็คันนี้ก็ ช่วงล่างปกติก็เดิมๆใส่ได้นะล้อตัวนี้สเปค265 55 20นะตัวนี้ลูกค้า ก็จัดเป็นชุด ช่วงล่างนะครับผมเป็น Profender 2.5 OEM นะตัวนี้ เป็นตัว standard แล้วก็สำหรับยกสูงด้วยนะถ้าเป็นรุ่นนะครับที่เป็นโช้คโหลดเนี่ยจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม จะเป็นสเปคเดียวกันแต่ว่าความสั้นยาวของกระบอกเนี่ยจะต่างกันนะตัวนี้เป็นปีกนก Profender แบบ ใช้สำหรับยกสูงนะฮะแล้วก็ตัวนี้เปลี่ยนนะครับ sway bar ด้านในอยู่ด้านในก็เป็น ตัวที่ยกลูกหมากกันโคลงนะฮะ ส่วนเบรกเนี่ยใช้เป็นเบรก custom นะเป็นเบรก custom เป็น รุ่นนะครับCTSV รู้สึกว่าจะเป็น CTSV นะ ก็เป็นเบรก New Cayenne นะครับตัวนี้เป็นเบรก custom นะครับผมเป็นปั๊มแท้นะฮะ แต่ว่าตัวจานและ hub เนี่ยก็เป็นงาน custom ขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ถ้าเกิด ลูกค้ามีงบก็เบิก Brembo แท้นะครับผมก็ประมาณ 500,000 บาทนะสำหรับ ระบบเบรก Brembo แท้ทั้งแบบ ทั้งชุดเลยนะครับผม ก็สามารถไปได้ถึง 700,000 ถึงล้านนะก็อยู่ที่ว่านะครับผมจะเลือกใช้จานเบรกเป็นแบบไหนนะก็จะมีจานเซรามิกนะครับผมอะไรประมาณนี้นะฮะแต่อันนี้ จะเป็นเบรกที่เป็นเบรก custom นะข้อดีก็คือ เราสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับผมก็ประมาณ ราคาก็ต่างกัน ประมาณครึ่งๆเนาะนี่ฮะ นี่ก็จานหน้าเนี่ยใส่เป็นขนาด 405 นะครับผมเป็นแบบเซาะร่องนะฮะนี่เซาะร่องนะครับผมแล้วก็ ตัวเบรกเนี่ยก็เป็น ทำเป็นสีแดงนะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ Brembo นะฮะ แล้วก็ล้อเนี่ยใช้เป็น Wake Force นะฮะ Wake ไม่ใช่ Wake Force ล้อตัวนี้เป็น Wake Wheel แล้วก็เป็น วิธีผลิตแบบ Performing นะ ถ้าเป็นล้อ Wake Force เนี่ยตรงโลโก้จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับผม ตัวนี้สี Matte Black นะฮะ นี่วิธีการติดตั้งถ้าเราติดตั้งผิดเนี่ยมันจะเบรกหัวทิ่มนะครับ ตัวนี้ ลูกสูบด้านล่างสุดเนี่ยจะต้องเป็นลูกสูบเล็กนะครับผม แล้วก็กลางแล้วก็ใหญ่นะก็คือ ระบบเบรกเนี่ยมันจะค่อยๆเบรกนะเวลา เราเบรกเนี่ยมันจะลงไปทั้งคันนะครับไม่ใช่หัวทิ่มนะไม่ใช่เบรกแบบหัวทิ่มนะมันจะเบรกลงไปทั้งคัน นะครับเบรกแบบนุ่มๆเลยนะครับผม ก็ประโยชน์ก็คือเบรกสั้นลงนะครับแล้วก็ ถ้ามันสามารถหยุดนะครับหยุดรถได้สั้นลงเนี่ยก็ทำให้เราปลอดภัยขึ้นนะฮะนี่ฮะ ด้านหลังนะครับผมด้านหลังเนี่ยช่วงล่างเดิมนะครับผมไม่ได้ยกแต่อย่างใดนะฮะ นี่ฮะ จานหลัง380นะฮะนี่เป็น Brembo C-Pod นะฮะ เนี่ยทรงของ Panamera เขาก็จะเรียวๆนะดูทันสมัยนะเป็น New Cayenne นะ ตัวก้อนข้างหลังนี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะฮะนี่เพิ่มเติมเข้ามานะครับผม จานก็ด้านหลังก็เป็นซ้อร่องเหมือนกันอันนี้เป็นล้อ Wake Wheel นะครับ ยางเนี่ยเป็น Open Country นะครับผม AT นะครับเป็น Toyo Tire นะครับผม2555 ขอบ 20 นะครับ ให้ดูสเปค ดูทรงนะครับทรง ยางสเปคนี้ก็สามารถทำทรงวัยรุ่นดูไบได้นะครับก็คือโหลดลง2นิ้วแต่ว่า คันนี้ลูกค้าบอกขอเอาไปลุยนะฮะเดี๋ยว เบื่อแล้วนะครับผมก็จะเอามา จัดเป็นทรงสุลต่านที่หลังก็ได้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าต้องเปลี่ยนโช้คนะต้องเปลี่ยนโช้คชุดใหม่เพราะว่าโช้คชุดนี้ จะเป็นโช้คที่ยาวนะฮะนี่ฮะทรงรอบคัน ชุดแต่งนะจะเป็น ชุดวิกเตอร์นะครับผมหน้าหลังนะฮะแล้วคิ้วล้อนะครับผมคิ้วล้อที่เป็น ทรงแบบ4นิ้วประมาณนี้นะครับ เป็นโทนสีดำเงานะฮะนี่แล้วก็ ตัวไทเทเนียมเนี่ยปกติเขาจะเป็นโครเมียมนะแถวแถวเนี่ยแถวประตูฮะอันนี้ก็ทำการพ่นนะครับ ให้เป็นดำเงานะรถคันนี้ยังไม่เสร็จนะ เนี่ยไฟท้ายได้เป็น Full LED แบบ Signature สำหรับตัวEVEREST เลยนะครับนี่ฝาท้ายไฟฟ้านะฮะ ก็เป็นรุ่นรองท็อปนะฮะ เป็นขับ2นะฮะ นี่อุปกรณ์นะครับเบรกต่างๆนานาก็จะอยู่ในนี้นะครับ นี่ฝาท้ายเป็นระบบ safety ด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาชมด้านใน อีกสักเล็กน้อยเพื่อการตัดสินใจนะว่า จะซื้อรุ่นไหนดี แต่จริงๆแล้วก็สามารถ แต่งได้ทุกรุ่นนะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเทรนนะครับผมราคา1.3 ล้านนะ แต่งไปอีก 400,000 ก็จะเป็นอะไรไปนะฮะคันนี้ก็1.7 ล้านนะฮะแต่ง 4-5 แสนนะครับก็ทะลุไป 2 ล้านนะฮะ นี่ฮะภายในเป็นโทนดำนะครับ ถ้าเป็น รุ่น EVEREST Wildtrak จะเป็นโทนส้มดำนะฮะตัวนี้มี ambient light ให้ด้วยนะครับ สีฟ้านะฮะ หน้าจอนะครับ 12 นิ้วนะครับตรงนี้นะฮะแล้วจอกลาง 12 นิ้วนะครับผม คือรถคันนี้ยังไม่ได้เปิดโหมดนะครับ เปิดโหมด Transport จากโรงงานนะ นั่งได้ 7 คนนะคันนี้ นี่ครับ ภายในเป็นโทนดำนะ เดี๋ยวพาชม ห้องโดยสารสักเล็กน้อยนะครับ ตัวเปิดฝากระโปรงจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าเป็นรุ่นขับ 2 นะ เป็น bi-turbo นะฮะ เห็นไหมสังเกตว่าจะมีเทอร์โบ 2 ใบ เทอร์โบคู่ตรงนี้นะครับ ก็ตัวนี้ให้กำลัง 210 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตรนะฮะ เป็นเครื่องยนต์ ดีเซลนะครับนี่4สูบแถวเรียงนะครับ ตัวพัดลมไฟฟ้าเนี่ยเปลี่ยนแล้วนะครับผมให้เป็นพัดลมไฟฟ้าแบบนี้นะฮะมาให้จากโรงงานเลยนะครับ แบตเตอรี่เป็นแบบ AGM จ่ายไฟแรงนะครับ มาดูข้างในนะครับ นี่รถคันนี้เป็นสีขาวนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เชื่อนะเป็นสีขาวมุกด้วย ราคาเนี่ยเพิ่ม 12,000 บาทนะครับผมลูกค้า สุดจัดนะเอามาแต่งนี่กับสีนะครับ บางคนถามว่า เฮ้ยน้อง <laughs> ตรงนี้มันเป็นสีขาวเนี่ยก็คือถ้าเราจะเอาแบบถึงขั้นแบบสุดๆนะ เราต้องทำการรื้อเครื่องออกมาเลยนะ ตัวนี้ซึ่งเราไม่ทำอยู่แล้ว เพราะว่ามันก็จะหมดประกัน warranty เนาะ5 ปี 150,000นะครับ บางคนก็ กังวลว่าแต่งแบบนี้มีหมดประกันไหมนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้รายจุดเลย ส่วนสีเนี่ยก็คือจะมีประกันจากทางร้านให้อยู่แล้วนะฮะนี่นะ ก็ อย่างอื่นก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะนอกจากว่า ช่วงล่างนะครับช่วงล่างนะช่วงล่างก็โช้คอัพนะก็ไม่มีอะไรก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยพังอยู่แล้ว แล้วก็จะมีระบบเบรกนะครับผมที่ประกันจากร้านนะครับผมนี่ ก็ใครที่ตั้งจากที่นี่ไปก็สามารถเข้ามา service ได้ ตลอดเวลานะครับผมนี่ฮะ สำหรับพี่ๆที่สนใจรถยนต์เนี่ยก็ทัก ได้เลยนะครับผมวัดฟอร์ดอยู่ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับใครสนใจจะมาดูรถได้ ก็มาดูได้เลยนะครับผมนี่ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครนะครับผม อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้นะก็ส่งบัตรจัดไฟแนนซ์นะครับผม มีบริการแต่งรถนะครับนี่ส่งรถทั่วไทยนะครับผม ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด กระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้ผมวัดฟอร์ดต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ฝากติดตามด้วยว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับผมวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ